ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสุขภาพ
พี่เพียวคะทานอาหารเช้าค่ะอ้อยทำโจ๊กไว้ให้แล้ว
พี่ขอกาแฟสักแก้วก็พอค่ะ
เอ้าทำไมอะคะ
พี่ลดความอ้วน
พี่เพียวรู้ไหมว่าอาหารเช้าเป็นมื้อที่จำเป็นที่สุดของวันเลยนะคะ
หืมจริงเหรอคะ
จริงค่ะและยิ่งพี่เพียวลดน้ำหนักด้วยแล้วไม่ควรงดอาหารเช้าค่ะน้ำหนักพี่เพียวจะเพิ่มขึ้นได้ง่ายเพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรเลยมาตลอดทั้งคืนน้ำตาลเราต่ำอยู่แล้วและยิ่งเราไม่ทานอาหารเช้ามันก็จะยิ่งต่ำลงไปอีกทีเนี้ยค่ะมื้อต่อไปพี่เพียวจะยิ่งโหยและอยากกินมากขึ้นก็ทำให้คุมไม่ได้แล้วก็กินหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกน้ำหนักตัวก็จะเพิ่มขึ้นได้ง่ายนะคะ
ถึงว่าสิคะ พี่อะนั่งง่วงที่ทำงานประจำเลยพอตกเย็นก็กินเป็นพลุแตกไปเลยอะค่ะ
มันแน่อยู่แล้วค่ะก็พอเราไม่ได้ทานอาหารเช้านะคะเราก็จะไม่มีแรงในการทำงานเพลียง่ายด้วยแล้วก็ไม่มีสมาธิต่างหาก
ตอน ถ้างั้นพี่ขอกินโจ๊กด้วยคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มื้อนี้น้องอ้อยทำแล้วเดี๋ยวพี่จ่ายเงินเองแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
ทั้งหมด500 บาทค่ะ
โอ้ยคุณพระนี่มันโจ๊กหรือว่าทองล่ะคะเนี่ย
อ้อยล้อเล่น
แล้วไปแล้วไป ขอบคุณนะคะ
ค่ะ